ทีมงานศิลปินผู้ไทยตลอดคำขึ้นมือนี้ครับ
ไม่ได้อ่ะ
ได้ไหมครับ
ไม่ต้องเยอะ
อ่าเป็นไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นไง
บอกสู่ฟังแหน่เป็นยังไงแน่
เห็นไหม ตื่นเต้นจริงๆ
งามคัก
อ่า <laughs> ตื่นเต้นอีหลีพี่น้องคะ
สวยอีหลีพี่น้องครับป้าดว่าแม่นแขนแต่งมา
อืม <laughs>
งามอีหลี
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึก
ก็บอกว่าตื่นเต้นไงสุดๆ
ตื่นเต้นใช่ไหมตื่นเต้น
ใช
สุด่ๆแต่ perfect เนาะ
มันอาจจะมีผิดพลาดหน่อยเพราะว่าอันนี้ตื่นเต้นจริงๆ เพราะว่าไม่ได้ขึ้นเวทีใหญ่ก็นานแล้วมันเป็นโชว์ด้วยไง
ครับคุณล่ะ
แบบวันนี้แบบไฟไหม้แล้วก็เร่งมากๆเลย ขอบคุณ ขอบคุณครูครูครูแก้วด้วยนะคะ
ครูแก้ว
โชว์ดีมากๆเลยนะคะ ขอบคุณครูแก้วด้วยนะคะ ทีมงานครูแก้วด้วย ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีแล้วก็พี่แดนเซอร์ด้วยนะคะ
อุ้ยกดสวัสดีหลีไปเบิ่งดาวเวทีนี่
เอิ้นนะ
ใช่ไหมงานหนักกระเซียงสิเป๊กกันนี่
แอดมินก็ย่องเป็นเป็น
เอาอีหลีเด้
เนาะ
งามอีหลีงามอีหลี
โอ้ยวันนี้ชุดพี่ก้อยสวยมากเลย
ชุดอ่าของแม่โบค่ะลาตรีศิลานันท์
ครับ
สวยมากเมคอัพก็ฉ่ำมากเออ
พี่บีบีนะคะ แล้วก็น้องนอย
เลิศ ผมก็สวยจากพี่น้อยเลิศเออเราอยู่ในช่วงขายของครับ เออเออเออ
เออเออ
เออโอ้ยมันสิงามทอเปิดเนาะ
โอ้ยอยากได้อยากได้เสื้อจังเลยทำไงจะได้เสื้อเนี่ย
เออเออเนาะสิไหนพี่
พี่ก้อย
ไหนทำไงจะได้เสื้อนี่ทำไงจะได้เสื้อนี่
อ่าเดี๋ยว private ส่วนตัวแล้วกันค่ะ
โอเคเออ
ใช่ไหมต้องไป
รอแล้วนะถ้าไม่ได้นี่คือกดดันได้นี่
ใช่ไหมโอเค นี่นะครับผมพี่ก้อยชนินีนะครับ
งามพี่น้องงามครับงามเนี่ย
ไอ้จุยเว้ยมาเด้อ เป็นทีมงานไอเจได้ไรทนอ่ะ
ก็จะดีใจร้ายพี่น้องกลับขึ้นบนเวทีศิลปินผู้ไทย
นี่เลยก็สิได้เห็นอ่าวนเวียนอยู่นี่ล่ะ
แมน
บ่ไก่บ่ไก่พี่น้องครับก็สิได้วนเวียนอยู่รอๆแล่ๆนี่ล่ะครับ แวะเวียนมาขึ้นศิลปินภูไทยบ้างอะไรยังไงนะครับ
เจ้าภาพครับ
กระสิบ
มี กระโปรงอ่ะ
เหลือแค่กระโปรงในรถ
กางเกง มันอยู่ในถุงไม่ใช่เหรอ
อยู่ข้างหลังอยู่เทไปหลังหมดเลยเพราะคนไปหลังหมด
อ่า
กสิมาขึ้นมาหาดูอยู่ตัว ว่างให้มาเด้อว่างเขากะสิ
ถ้าว่างก็มา
ใช่ไหมครับกะสิ
ถ้า ถ้ามือบ่ได้ว่างก็ติดงานเจ้าของแมนค่ะ
แม่เมื่อไรมีงานกัไปขึ้น
หรือว่าปีหน้าเจ้าภาพอยากได้ก้อยชาลินีเอ็กศิลปินผู้ไทยก็คือลำเรื่องก็คือพอบอกไปแล้วเมื่อกี้
ก็คือ ครับ ก็คือหลายคนสงสัยว่ากลับ
แม่
แมน
มารูปแบบยังไงก็คือ่
ใช
วันไหนที่พี่ก้อยแบบว่าว่างงานสามารถมาขึ้นกับวงได้ก็
งั้นก็เช็คคิว
ใช่ใช่
มา
กันได้อะไรยังไงก็เออติดต่อเขามาผ่านพี่ก้อยก็ได้หรือว่าผ่านคุณพ่อก็ได้
ใช่เช็คคิวกันได้ค่ะ
แมน
แล้วก็สิโทรกัน
เข้า เข้ากับบไดมาแบบอันนี้เพิ่นนังสินะ แต่ว่าเราก็มาในรูปแบบถ้าเจ้าภาพอยากได้วันไหนที่เจ้าภาพอยากได้แบบ
ครับ
เออให้รับนั่งอัวแน่หรือว่ามารับเชิญ หน่อยเราก็มาสินะแมน
ครับเนาะผู้ใดเมื่อใดอยากอ้าอันนี้ก็สามารถวันนี้เรียกว่าเมื่อใดว่างกับ
แมนแมนแมน
แม่
จะสิติ้งตั้งกันหากันเนาะครับ
แมนแมนแมนค่ะ
โอ้ยสุดยอดพี่น้องนี่ล่ะ
ได้
ภาพที่ใครกันหลายๆคนอยากเห็นนี่แหละในรอบสองปี
จริง แม่
ใช่
กลับมาวันนี้คือฉ่ำมาก
ดีดีใจมาก ๆ ตื่นเต้นมาก
เนาะครับ
มาก ๆ เลยอีหลีตื่นเต้นแห้ง
เอา
สุดยอดแต่สุดท้ายก็คือออกมาก็คือสุดแบบสุดอีหลีพี่น้อง
ใช่
ค่ะ
ครับ ตื้นตันเนาะ
ขอบคุณเอ่อพี่น้องในไลฟ์สดกลุ่มปิดที่ที่รอดูหรือว่าเห็นเห็นอยากเห็นน้องก้อยกับ
ครับ
ศิลปินผู้ไทยสิเป็นจังใดโชว์อิหยังกะ
เนาะ
ได้เบิ่งไปแล้วผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเด้ออันนี้ตื่นเต้นอีหลี
ครับ
ตื่นเต้นจักอีหยังแน่สิแหม
เวลาเดี๋ยวงานหนากระซิบอันนี้ก็เก้าบันนี้พี่น้องก็ต้องมารอลุ้นว่า
ฝากก้อยชาลินีเอ็กศิลปินภูไทยด้วยนะคะ
เออ
เออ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 เรียกว่ากลับบ้านหลังเดิมได้ไหมเนี่ย
ใช่
ใช่ไหมล่ะเออ
หลังปัจจุบันแล้วเออ
หลังปัจจุบันเนาะไม่ใช่บ้านหลังเก่านะเป็นบ้านหลังปัจจุบันตอนนี้
เป็นเป็นหลังแรกด้วย
หลังแรกแล้วก็ตอนนี้หลังปัจจุบันนะพี่น้องครับฝากพี่น้องเด้อครับ
หลังแรก
ผู้ใดสนใจติดต่อกะทักเข้ามาคุยกันได
ได้ได้ค่ะ คุ้ยกันได้ใช่ค่ะ
ใช่
ทักหาพ่อเลย
แมนได้เลยสุดยอดสุดยอดครับ พี่น้องเดี๋ยวพี่พี่ก้อยพักผ่อนนะครับขอบคุณครับ